เริ่มแล้ว งานกาชาดสมุทรสาคร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาถึงก็ตรงเข้ามาซื้อสลากก่อนเลย เขามีทั้งสลากใหญ่ที่ใช้ลุ้นรางวัลพร้อมกันวันที่ ยี่สิบแปด ที่จัดมาหนึ่งใบ แล้วก็มีสลากที่ใช้ตักไข่ใบละแค่ ยี่สิบ บาท สายตักไข่อย่างพี่จัดมาเลย ห้า ใบ ปีนี้เขามีสระน้ำใหญ่ ไม่เหมือนกับปีก่อนที่เป็นไข่อยู่ในเรือ ได้ feel ตักไข่จริงๆ น่าลุ้นดี นี่ได้มาแล้ว ตักเสร็จก็ไปที่จุดแกะหลอดได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่คอยแกะหลอดให้เรา พี่ก็เล่นกวาดมาซะหมดเลยกอขอคองออย่างละหนึ่ง ไม่มีรางวัลพิเศษอะไรกับเขาเลย คือของในงานเขาก็มีแค่กอขอคองออ่ะถือว่า <laughs> ก็ยังถือว่าได้ครบทุกครบทุกตัวอักษรเนี่ยน้ำตาลหนึ่งน้ำปลาแป๊บปลากระป๋องครบครบเซตใครที่ซื้อสลากใหญ่นอกจากจะรอลุ้นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ยังมีลุ้นพิเศษในงานด้วย ทั้งได้ลุ้นโชคทั้งได้ช่วยสังคม ส่วนพี่เจอน้ำตาลไปสองถุงก็ต้องเอากลับไปเก็บรถก่อนแล้วแหละ รู้สึกว่าปีนี้เขาจะจัดงานใหญ่กว่าปีก่อนด้วยนะ เพราะเขาจัดให้ร้านขยายออกมาเต็มฟุตบาทเลย พลาดไม่ได้กับร้านโคตรเกี๊ยวทอดมันกุ้ง อันนี้คือของโปรดพี่เลยต้องกินทุกงาน เขามีทั้งแบบทอดและแบบต้ม เห็นทีไรต้องจัดมาเลยอย่างละหนึ่ง อันนี้ไม่มีสปอนแต่ว่ารีวิวให้ทุกงานเพราะว่าอร่อยจริงชอบมาก เนื้อคือแบบแน่นแล้วมันนุ่มมันกินง่าย มันเหมาะกับการเดินงานไปกินไปคือดีทั้งแบบทอดทั้งต้มเลย เนื้อเน้นๆ พอคอเริ่มแห้งก็นี่เลยอะโวคาโดปั่น มีเกือบทุกอย่างที่อะโวคาโดจะ mix ได้ ดีมาก เป็นน้ำปั่นที่แบบแน่นมากดูดแทบไม่ขึ้นอ่ะ ต้องบอกว่าของกินในปีเนี้ยประเภทเครื่องดื่มเนี่ยคือมาเด่นมาก มีร้านดังๆคือเยอะมาก อย่างเช่นร้านเนี้ยแถวยาวมาก นึกว่าร้านอะไรครับผม ร้านราชาโกโก้ นี่อันนี้คือดังเห็นเห็นใน TikTok นี่คือเยอะมาก แถวอ่ะคือยาวจริง ยาวจนแทบไม่กล้าต่ออ่ะ อีกร้านก็อาโกโก้ เห็น burn ชีสแล้วก็คือน้ำลายไหล แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกัน หรือจะเป็นร้านชาชีส อันนี้ก็คนเยอะไม่แพ้กันเลย มีแต่ร้านดังๆ คือเครื่องดื่มปีนี้คือเยอะมาก น้ำมะพร้าวเอยอะไรเอยคือเครื่องดื่มคือมาเด่นมากปีนี้ แต่ก็ไม่ใช่จะเด่นแค่เครื่องดื่มนะ เพราะว่าของกินเขาก็หลากหลายเหมือนกัน ปีนี้คือของกินก็ถือว่าเยอะ เยอะกว่าปีก่อนเนี่ย ซี่โครงหมูบาร์บีคิว มีคุกไก่ฉีก อะไรอีกอะไข่หมึกทอด หรือจะเป็นข้าวเกรียบเฮเด ก็มี ปลาหมึกคิงออคโตพุสก็มา เอาเป็นว่ามันเยอะอะมาดูเองแล้วกัน